สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีผู้ชมและพี่ๆโชว์รูมรถยนต์ใช้แล้วทั่วประเทศเลยนะคะ วันนี้มาพบกับรายการสาระน่าฮักเจ้า
สาระน่าฮักจ้า วิวนะคะ
แพรวาค่ะ
ค่ะแพรวาล่าสุดเมื่อวานนี้เองมีรายงานยอดผู้ติดเชื้อ
อืม ค่ะ
โควิดในไทยสูงถึง 9,635 คนเลยนะ
โหถือว่าสูงมาก
สูงมาก ท้องเท้านี่แบบว่าตื่นมาตกใจมากเลยนะเมื่อวานอ่ะกลัว
อืม จริงเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นผู้ติดเชื้อในประเทศ
อือฮึ
โดยเฉพาะในเรือนจำที่มียอดสูงถึง
อืม
6,000 กว่าคนเลยนะ
อืม
โหแล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตก็เพิ่มขึ้นอีก 25 คน
ค่ะ
เรียกได้ว่าแบบต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษแบบหลายเท่าแล้วอะตอนเนี้ยใช่ไหมเพราะว่าเราแบบว่าไปนู่นไปนี่เราก็ไม่รู้เลยว่าใครเป็นไม่เป็นบ้างใช่ไหมแต่ว่า
ใช่ ใช่
ในขณะที่รายงานเพิ่งมีเมื่อวานใช่ไหมว่ายอดผู้ติดเชื้อเยอะแต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะรัฐบาลเขาได้ออกมาตรการผ่อนคลายมาในการนั่งร้านอาหารก็คือว่าพื้นที่เสี่ยงเนี่ยเสี่ยงสูง4จังหวัดก็จะมีกรุงเทพใช่ไหมปทุมธานีมีนนทบุรีแล้วก็สมุทรปราการ4 จังหวัดเนี้ยก็คือจะนั่งร้านนั่งทาน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อาหารได้ไม่เกิน3ทุ่ม
อื
แล้วก็จำกัดด้วยว่านั่งได้ไม่เกิน
ม
25%ของร้าน
ยังไงอะ
ก็คือว่าโต๊ะ4คนใช่ไหมเรานั่งได้แค่คนเดียว
ค่ะ ก็คือถ้าไปกินหมูกระทะ
สมมติ ใช่ก็คือ
ไปกันสี่คน
4คนก็คนละโต๊ะคนละมุมอะไรอย่างเงี้ยทั่วถึง
เหมือนไม่ได้กินด้วยกัน
ก็เหมือนแบบว่าเหมาร้านอะไรอย่างเงี้ยเราสี่คนเออ
อ๋อ โอเค
ใช่แล้วก็มีอะไร ผู้ในพื้นที่ที่ว่าเสี่ยงรองลงมา
อืม ค่ะ
ก็จะนั่งทานได้ไม่เกิน5ทุ่มส่วน take away ในร้านอาหารอะไรเงี้ยก็ไม่เกิน5ทุ่ม
อื
ใช่ส่วนพื้นที่ควบคุมที่ว่าไม่ได้แบบเสี่ยงมากใช่ไหมเหมือนในกรุงเทพหรือสี่จังหวัดของเราอะไรเงี้ยก็คือว่าร้านอาหารน่ะนั่งทานได้ปกติเลย
ม ค่ะ อ๋อ
ไม่มีกำหนดเลยใช่เปิดปิดตามปกติของร้านแล้วก็ร้านสะดวกซื้อก็เปิดได้24ชั่วโมงเหมือนเดิมกลับมาเหมือนเดิม
ก็ต้องติดตามกันเนาะว่าต่อไปจะ
ใช่ จะยังไงเพราะว่ายอดผู้ติดเชื้อมันเพิ่งมาเพิ่มใช่ไหมเมื่อ่วานก็ไม่รู้ว่าจะยังไงต่อก็ต้องติดตามอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม ใช ค่ะ ก็ถึงแม้ว่ามันจะมีมาตรการผ่อนมาเนาะก็แบบอยากให้ทุกคนระวังตัวไว้อยู่เสมอหรือว่าอยู่เหมือน่เดิมนั่นเอง
ใช
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเชื้อมันจะมาเมื่อไหร่อะไรยังไง มาที่สายบันเทิงกันบ้างค่ะคุณบิวแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นบันเทิงแบบ
ค่ะ
worldwide นิดนึง
อะไรยังไงนะ อ๋อ
worldwide
<laughs> เดี๋ยวนี้มีภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
เอานิดนึงนิดนึงนิดนึง
อ๋ออ่ะ
ก็คือเราได้ทราบแล้วนะคะว่า Miss Universe ปี 2020 ปีนี้เป็นใครเมื่อวานนี้เองนี่นั่นก็คือ
ใครคะ
Miss Andre Meza
อ๋อจ้ะ
เน่สำเนียงได้ปะ
ได้ได้อยู่
ได้อยู่นะ
หมายถึงว่าได้อยู่ได้อยู่คือไม่ต้องพูด
ได้อยู่แบบว่าไม่ได้ <laughs> ก็คือเป็นสาวงามจากประเทศเม็กซิโกนั่นเองนี้ก็ถือว่าสวยแล้วก็เก่งสมมงมากแล้วก็ตบมือให้รัวๆนี
อ่า อืม อ่าครบเครื่อง ยินดีด้วยนะคะ
่ ใช่ ค่ะแล้วก็ชุดประจำชาติปีนี้ค่ะคุณวิว
ค่ะ
ใครได้รู้ไหม
ของใครคะไทยเราหรือเปล่าอ๋อ
เมียนมาเมียนมา ของเมียนมาแบบว่าเป็นที่ฮือฮาในวงการนางงามมากเลยนะถึงแม้ว่าแบบ
ยังไงอ่ะ
ทางเมียนมาเนี่ยจะมีแบบดราม่าเรื่องชุดก็ตามแต่ว่า
อืม
สุดท้ายแล้วก็ได้เป็นชุดประจำชาติปีนี้ไปนี่เหมือน
อืม เห็นเขา
นาง
มีปงมีป้ายด้วยใช่ปะ
ใช่แบบว่ามาพร้อมชุดกับป้ายชูว่า
อ่า
Pray for Myanmar
อ๋อ
ใช่เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์ที่ประเทศเมียนมาตอนเนี้ยก็ยังไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เนาะเหมือนนางสาว
อืม
สาวงามของเมียนมาเนี่ยก็เหมือนมาเป็นตัวแทนละกันในการที่
อืม อ่าสื่อกลางที่แบบช่วยสื่อให้ถึงแบบทุกคนได้รับรู้อย่างตรงไปตรงมาใช่ไหม
ใช่ ใช่นี่ก็เลยได้ชุดประจำชาติของปีนี้ไปนั่นเอง
อ๋อแต่วิวชอบชุดของไทยมากเลยนะที่เป็นเหมือนปลาใช่ป่ะปลาเออปลากาดแล้วแบบว่าเป็นลายแบบธงชาติเออ
ใช่ ประกาศ ธงชาติไทยสวยนะ
สวยมากเห็น
สวยแบบสวยมาก
เห็นพี่อแมนด้าใส่แล้วแบบว้าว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 มาก
อืมจริงแต่ก็พี่อแมนด้าของเราเนี่ยก็ได้ติด
อ่ะ
top 10
โห
นี้ถือว่าประสบความสำเร็จไปอีกระดับหนึ่งนะเพราะว่าจาก70กว่าสาวงามเลยนะคุณวิวมันยากนะไปถึงติด
สุดยอดเลยนะ อ่า ใช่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 
top 10 นะถือว่าแบบ พี่อแมนด้าของเราก็
อืม
ทำเต็มที่สุดๆแล้วในตำแหน่งหน้าที่ที่ได้รับไปอย่างนี้เนาะ
ใช่ ไปสืบรู้มาค่ะว่า
ค่ะ
นอกจากพี่อแมนด้าเนี่ยนอกจาก
อืม
สวยทั้งภายนอกแล้วครบเครื่องภายนอกการศึกษาเอ่ยความสามารถเอ่ยใช่ไหมโอ้โหจิตใจนี่ก็สวยไม่แพ้เช่นกันนะเพราะว่าเขาเหมือนอุทิศตัวเองให้มูลนิธิให้แบบจิตอาสาอะไรอย่างนี้ช่วยเหลือแบบมูลนิธิต่างๆในไทยใช่ตั้งแต่ตอนเรียน
ใช่ ใช่ อืม ตั้งแต่ตอนเรียนแล้วด้วยอืม
ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับหลายๆคนใช่
ใช่ สวยทั้งหน้าสวยทั้งใจอย่างนี้ก็แบบอาจจะเป็น
อืม
ไอดอลให้สาวๆที่อยากจะเป็น Miss Universe คนต่อ่ไปก็ได้ปีนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มงที่สามมาแต่ปีหน้ารับรองว่า
หลายๆคน ใช อืม อาจจะเป็นคุณก็ได้ใช่ไหม่
ใช อาจจะเป็นใครที่ดูเราอยู่ก็ได้หรือจะเป็น
อ่ะ อ่าใช่
ใครก็ตามที่แบบ ไปคว้ามงที่สามมาให้ได้อย่างนี้คุณวิวไปประกวดไหมคะ
มีความฝัน อ่า ใช่ พอก่อน
อายุไม่เกินนะไปประกวดได้
<laughs> แต่ว่าสภาพตอนนี้แบบไม่ไหวแล้วนะแพรวา
โอเค
โอเคมีอะไรอีกคะ
ก็ วันนี้แพรวาก็พาความโชคดีหรือ
สายมูอีกแล้ว
สายมูแล้วกันอ่ะเขาเรียกว่าสายมูมาฝากเพื่อนๆอีกหรือว่าพี่ๆผู้ชมอีกเช่นเคยอย่างนี้นะคะก็คือจะเป็นในส่วนของราศีก็จะเป็นเอาเป็นเรื่องที่แบบว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ก่อนละกันเนาะ
อ่ะ อ่ะ อืม
กับ ราศีที่ช่วงนี้นะคะจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะ
เจอดราม่า
มีแต่เรื่องดราม่า
อ๋อ
แบบดราม่ารัวๆๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือราศีตุล
อืม
นั่นเอง ใช่
ยังไงวิธีมีวิธีแก้ไหมอ่ะ
วิธีแก้ก็เหมือนเราอาจจะเจอดราม่าในเรื่องรักความรักเรื่องเรียนเรื่องครอบครัวเรื่องชีวิตอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็อยากจะให้แบบว่าทุกคนอะเข้มแข็งไว้แบบ
อืม
ไม่ว่าจะเจออะไรอะก็ขอให้เข้มแข็งแล้วก็อดทนไว้มันจะผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอน
ซึ้งเกือบซึ้ง
นี่
น้ำตาไหลแล้ว
โอ้โหแล้วก็แบบ
อ่ะ
อันที่สองก็คือแบบการให้อภัยไม่ว่าใครจะมาทำอะไรหรือโดนอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้อภัยอยากให้แบบโอ้ช่างมันเถอะไม่เป็นไรหรอกแบบ
ใช่
ฟังอะไรมา
สบายใจเขาสบายใจเราอ่ะ
ฟังอะไรมาเครียดอะไรมาก็แบบช่างมันเถอะไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปแบบ
อืม
อ๋อเขาเรียกว่าอะไรไม่เก็บไปเก็บมาคิดจนให้เราแบบ
ใช่ สุขนิยมชีวิตโนดราม่าอะไรอย่างนี้
เออใช่สมนิยม มาต่อกันที่ราศีที่ช่วงเนี้ย จะรวยๆเฮงๆเลย
อืม ฟ้าผ่าเปรี้ยงป้างเลยอ่า
ใช่รวยแบบฟ้าผ่าเลยนี่ก็คือราศีเมษนั่นเอง
อีกแล้วอ่ะ
ใช่ไหม
ฮะ
ราศีเมษนี่คราวที่แล้วก็เกี่ยวกับการเงินเหมือนกันนะ
ก็เออใช่ใช่โอ้โหช่วงนี้ปังมากเลยนะสีเมษ
ที่คลิปที่แล้วไป ราศีเมษช่วงนี้แบบว่าเรื่องแบบรวยเฮงๆนี้มาเลยก็คือราศีเมษนี่นะคะก็จะช่วงนี้จะรวยฟ้าผ่าใครที่ต้องการที่จะเปิดธุรกิจ
อืม
ต้องการที่จะเริ่มลงทุนอะไรสักอย่างเปิดร้านอาหารทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย รีบทำเลย
อืม
ลงทุนไปเลยแบบสุดๆไปเลยอะเพราะว่า
อืมทุ่มสุดตัว
ทุ่มสุดตัวไปเลย
จะได้ผลกำไรกลับคืนมาหลายเท่าตัวอะไรอ่ย่างนี้
ใช รับรองว่าประสบความสำเร็จแน่นอนนี
สาธุสาธุสาธุ
่แต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็ ขึ้นอยู่กับการใช้
ส่วนบุคคลด้วยอ่า
วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ
ค่ะสุดท้ายก็ยังไงอย่าลืมฝาก
ค่ะ
SMARTSURE ของเราบริการ
ค่ะ
ช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน24 ชั่วโมงนะคะไม่ว่าจะเป็น
ใช่
แบตหมดใช่ไหมน้ำมันหมดอะไรอย่างนี้หรือว่าจะ
หรือว่ารถเสีย
รถเสีย
ลืมกุญแจไว้ในรถ
ใช่ทุกอย่างใช่ค่ะก็อย่า
อะไรก็ตาม ทางเราก็พร้อมที่จะให้บริการพี่ๆทุกคนตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ตอนนี้ทางเราก็ มีมาตรการเนาะในการที่แบบว่าใส่แมสไปให้บริการมีพกเจลแอลกอฮอล์คือเหมือนดูแลตัวเองไปด้วยพร้อมกันตามมาตรการของรัฐบาลที่ออกมานั่นเอง
ใช่ ค่ะก็สุดท้ายช่วงสุดท้ายฝากคำเมืองวันนี้แพรวาฝากคำว่าอะไรดี
วันนี้ฝากคำว่าจ้าดลำ
เหมือนจ้าดเงาอย่างนี้ปะ
คล้ายๆมันจ้าดเหมือนกัน
<laughs> แปลว่าอะไร อ๋อ
จ้าดลำก็แปลว่าอร่อยมาก
แล้วลำแต่แต่อะ
ลำแต๊ะๆก็อร่อยเหมือนกัน
อ๋อแต่แล้วแต่ใครใช้ก็ได้
อ๋อแต่แบบ
แต่ส่วนใหญ่แพรวาใช้คำไหน
จ้าดลำ มันเหมือนแบบ
หรอ
มันอร่อยจริงๆอ่ะ
เขาใช้ลำแตะลำแต่แต่
ไม่อะ
อ๋อแล้วแต่คนอืม
แล้วแต่คน มันก็ใช้ได้หลายคำเนาะ
อืม
ยกตัวอย่างดีกว่า
อืม
ขนมจีนน้ำเงี้ยวนี่จ้าดลำ
หื
นี
มพูดแล้วหิวเลย
่ <laughs> ขนมจีนน้ำเงี้ยวเนี่ยแบบ
อร่อยมาก
อร่อยมากนี่ต้องทานที่เหนือเท่านั้นนะคะ
ใช่เชียงรายปะเชียงรายน้ำเงี้ยว
ถึงจะอร่อย ใช่เชียงรายน้ำเงี้ยว
ลำปางไส้อั่ว
อืม
ข้าวซอยเชียงใหม่
ใช่
no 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 ลำปางก็คือสาวงาม
ข้ามไป
<laughs> นิดนึงอ่า
<laughs> โอเคค่ะ ก็ก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมฝากพี่ๆทุกคนนะเจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง YouTube แล้วก็
Facebook
Facebook Fanpage ของ SMARTSURE เตยนะเจ้าก็ใครที่บ่อยากพลาดข่าวเด็ดๆข่าวอัปเดตล่าสุดข่าวปังๆของจากเฮาสองคนนะฮักนะฮักนี่นะเจ้าก็อย่าลืมกดติดตามเฮาเตยเด้อ
กดกระดิ่งโตยกิ้ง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 
แมนก็สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ